ไหนบอกขอจีบเมียเก่า เพจดังแฉภาพหนุ่มปากคว่ำคนดังสวีทสาวอื่น ที่พัทยาอ้าวไหนบอกขอจีบเมียเก่า อยากตื่นมาเจอหน้าทุกเช้า เล่นเอาขาเมามุกกันสนั่นหลังล่าสุด 11 พฤษภาคม 2567 เพจดังหลายสำนักออกมาแฉภาพหนุ่มคนดังที่ปากคว่ำเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปนั่งกินข้าวกับสาวอื่น ที่พัทยาทั้งๆนี้เพิ่งประกาศขอจีบเมียเก่า โดยเพจอีซอขยี้ข่าว3ได้แฉภาพพร้อมระบุว่าอยากกลับไปจีบโยใหม่ อยากเจอหน้าทุกเช้า ยังไม่ทันข้ามวันไปนั่งปากคว่ำอยู่กับสาวที่พัทยาซะแล้ว ขณะที่เพจบันเทิงหน้าตุ๊ดก็ได้ลงภาพเดียวกัน และยังคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าแหล่งข่าว ได้ระบุว่าเพิ่งเจอหนุ่มคนดังนั่งกินข้าว เมื่อเวลา 18:30 น.พร้อมระบุอีกว่าเพื่อนกันคิดมาก อยากตื่นมาเห็นหน้ากันทุกเช้า และปากแบบนี้มีกี่คนในประเทศ งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตดราม่ายับเนื่องจากหลายคนโยงว่าหนุ่มในภาพคือดีเจพีเคปิยวัฒน์ที่เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ขอกลับมาจีบอดีตภรรยาโยเกิร์ตณัฐชาหลังเพิ่งจบสัมพันธ์กับโจลี่เหงียนนางแบบเวียดนามที่ทำให้ตัดสินใจหย่ากับโยเกิร์ตมาหมาดๆซึ่งชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันรัวๆที่ปากอย่างการกระทำอย่างมีสำรองไว้เป็นสต็อกเหรอแค่ปากก็ปกได้หรอแม่ มองเห็นแค่ปากแต่ไกลแล้วก็รู้แล้วใครหนีไปให้ไกลค่ะคุณโยผู้ชายแบบนี้ วิถีคนเจ้าชู้เจอคนใหม่ก็ไปพอรู้ว่าไม่น่ารอดไม่ดีเท่าคนเดิมก็กลับมา แต่โทษนะครับพยอเขาสวยเขาดีเขาเลือกได้ค่ะเขาไม่อยากเป็นของตายค่ะฝันไปเถอะเขาว่าเขาจะกลับไป5 5 5 5 5 5 5และอื่นๆ อย่างไรก็ตามอีกด้านก็มองว่าผู้หญิงในภาพอาจจะเป็นแค่เพื่อนกัน ก็ได้อาจไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว และเขาอาจแค่คุยธุรกิจกันยังไง ก็คงต้องฟังจากปากของเจ้าตัวดีกว่า